ตรงนั้นมันมีร่มสวยมากเลยนะ พ่อไปเดินนะ พ่อไปเดินนะถ้าพ่อมาซ่อนแอบหนูจะเจอพ่อแน่ ไปดีกว่า คุณอยาก คุณอยากไปไหม พ่อมันนี่ก่อน พ่อ มันนี่ก่อน พ่อหนูขอลงไปได้ไหม ขอลงไปหาพ่อ พ่อมานี่ก่อน พ่อมานี่ก่อน หนูเห็นมาแรงอะไรไม่รู้พ่อมานี่ก่อน พ่อมานี่ก่อนหนูหนูเห็นมาแรง พ่อรอมันหยุดนะ แม่ ทำไมผีเสื้อมันไม่หยุดแบบเนี้ย เออ โอ้ยพ่อ พ่อเออ พ่อพ่อ พ่อเนี่ยเออ พ่อ พ่อ มันมัน มันไปติดอยู่ตรงฝักบัว ฝักบัว ฝักบัว อ๋อเออเออ มันไม่มีทางไปหรอก ช่างมัน มันก็ลงไปดู พ่อ พ่อ ตกหลุมลูก พ่อตกหลุมรัก หนูตก โอ้ยจะตกหลุม พ่อ ทุบหลุมอันนี้ดำๆคือพี่เต่า มันนี่ก่อน หนูเห็นขี้เต่า ขี้เต่ามันชิบมาตรงนั้นอ่ะหนูเห็น มันไม่มาหรอก มันมันไปเกาะหลังตรงนั้นนะ พ่อไปตรงนั้นมันไม่มีตัวต่อ ต่อต้นไม้กันไหมพ่อ มันนี่ก่อน ตรงนั้นมันปาเชโดเหรอขอลงมาดูก่อน ขอลงมาดู มันมีตัวอะไรอยู่ ก็อยากลงอ่ะ
ต้น
<laughs> หนูไม่อยากกล้าหรอก หนูอยากเอาอ่ะ หนูอยากเอาไปปล่อยให้มันเลื้อยลงไปที่น้ำปลาไหลด้วย ปลาไหลที่มันเลื้อยเป็นปลาไหล ออกกำลังกาย มันมันเหมือนมันมีอะไรเกาะ ฮะ พ่อหนูจะไม่เป็นหนูหนูหนูตัวเล็ก หนูก็ พ่อ เอามาซ่อนแอบไม่หน่อยเพื่อนนี่ขี้แหละ ขี้อะไร ขี้อะไร ขี้อะไร
มีเต่า
เต่าแล้ว เต่าตุ๊กหรือเต่าแบ๊กแคท เนี่ย คือชอบแล้วป้า เชือกอะ
ใช่
เชือกมันอยู่ไหน
มองไม่เห็นไง
ทำไมมันบินได้เที่ยวมันมองไม่เห็น
น้องอยากเล่นเปล่า
อยากเล่น พ่อเสียให้ พ่อพ่อพ่อเฮลิคอปเตอร์ พ่อมาหาหนูก่อนนะหนูบอกว่าหนูต้องอยู่ ครับ พ่อ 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 หนูน้องคนนั้นดิ ทำไมน้องมันอยู่นิ่งๆหนูไม่รู้จักเลย
ไหน
นี่ไง ที่หลังก็ พ่อนั่นไงข้างหลังทำไมมันอยู่นิ่งๆอ่ะ